พวกมึงอะยังไม่ได้ปัญญาตัวสุดท้ายของกู กูจะบอก ถ้ามึงเจอปัญญาตัวสุดท้ายของกูเนี่ย มึงจะหมดรู้เลย ไอ้สัญญาที่มึงไปฟังตรงนั้นตรงนี้ มึงจะนั่งขำๆ เลยว่า โอ้โห แม่งอาจารย์เอ้ย แม่งหลงปรุงแต่งกันทั้งนั้นเลย เพราะว่ามึงไปไม่ถึงปัญญาตัวสุดท้ายของกู มึงเลยไม่ถึงธรรมกูไง มึงก็เลยไปชื่นชมไอ้สัญญาที่สอนๆ กันอยู่ที่เนี่ย เอาไปจากกูทั้งนั้นแหละ กูพูดไว้อย่างดีแล้วเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว <laughs> นะ พวกมึงยังไปไม่ถึงตัวสุดท้าย ปัญญาตัวสุดท้ายแล้วมึงจะหมดรู้เลย มึงจะไม่รู้อะไรเลยนะฮะ มึงจะนั่งเงียบๆ คนเดียวไม่ไปอยากสอนใคร เพราะไม่มีอะไรจะสอนนะ กูจะบอก ตรงนี้แหละ ที่พวกมึงยังเข้าไม่ถึงนะฮะ <laughs> พวกมึงก็เลยตามสัญญาตรงนู้นตรงนี้ คิดว่าใช่ ไปตามสิ่งที่ปรุงแต่งนะ กูจะบอก เพราะตัวสุดท้ายมันอยู่กับกู ปัญญาที่จะออกจากทั้งหมดอะ ออกจากวัฏฏะสงสารที่จะปิดประตูนิพพานอะ เอ้ย ปิดประตูภพภูมิอะ ที่ออกจากขันธ์ห้าทั้งหมดนะฮะ ทำลายมโนวิญญาณ หรือมโนกรรม หรือจุ๋งจิ๋งจังนี่แหละฮะ ไอ้เจ้าตัวจุ๋งจิ๋งจังนี่แหละ มันพ่นพิษอยู่พวกมึงอะ มันตามรู้อยู่ มันตามรู้ในสัญญาชื่นชมกันอยู่นะฮะ มันยังพลิกออกมาจากตรงนี้ไม่ได้ จากความรู้ไม่ได้ เขาเรียกว่ามานะ มันอยู่ในสังโยชน์ มันเลยฟุ้งซ่าน เลยชื่นชม ฟุ้งซ่านกับภาษาธรรมที่เขาพูดเขาอะไร ถ้ามึงพลิกออกมาจากตรงนั้นน่ะ มึงจะรู้เลยว่ามึงหลงทั้งหมดเลย แล้วคนพวกนั้นก็หลง แล้วมึงถึงจะเข้าถึงธรรมกับอาจารย์ ทีนี้มรรคมึงจะเริ่มเข้าสู่เส้นทางแห่งมรรคที่แท้จริงเนี่ย มรรคที่เกิดประกอบด้วยปัญญา เพื่อเขาเรียกว่ามรรคสามัคคี เพื่อจะให้เกิดผลนิพพาน คือการพ้นไปจากสมมุติบัญญัติทั้งหมด พ้นไปจากความหลงจากมโนกรรม มโนวิญญาณ สัตตานัง หรือนายช่าง หรือจุ๋งจิงจังนะฮะ พ้นจากอวิชชา ตัณหา อุปาทาน ทำลายให้สิ้น จิตมโนวิญญาณ จบสิ้นทั้งหมด โอเค